ทีมข่าวของเรานะคะ คุณพัชราจิกคำค่ะ ไปสำรวจบ้านเรือนประชาชนบนถนนแสงสีอำเภอหาดใหญ่ค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำท่วมสูง ระหว่างที่คุณพัชราลงไปเนี่ยคุณพัชราไปเจอกับคนนี้นะคะ นางมาลีจันทรศิริอายุ 77 ปี ที่เธอเนี่ยได้เจอกับลูกชายที่ตามหานะหลังจากที่ขาดการติดต่อ หลังจากเกิดน้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อ 2 วันก่อนนะคะทันทีที่รู้ข่าวว่าระดับน้ำลดลงด้วยความเป็นห่วงค่ะ นางมาลีก็เลยนำข้าวห่อพร้อมกับน้ำดื่ม ตัดสินใจถือร่มเดินลุยน้ำสูงเกือบ 1 เมตร บนถนนสุภสารรังสรรค์ซอย 1 ซึ่งเป็นที่ทำงานของลูกชาย เธอก็พยายามตามหาพอเจอปุ๊บเนี่ยค่ะ เธอบอกว่าเธอก็รู้สึกโล่งใจค่ะ
ไปถนนใหญ่จ้างเขาแล้วเขาก็ไม่มาไม่มายายก็กลับบ้าน
อืม
ไปหลายรอบแล้วยายตัดสินใจมาอีกก็บอกว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นเยอะกว่านี้ก็บอก
อันนี้เรามาตามหาลูกชาย
ค่ะเนี่ยตะกี้น้องก็ว่ายน้ำมาแล้วถึงตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับก็บอก
เราเป็นห่วงเนาะ
ใช่มี
ส่วนบนถนนแสงสีระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ หลายคนออกมาสำรวจความเสียหายของร้านค้า บางส่วนก็ยังอาศัยอยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ ทีมข่าวไปเจอ2พี่น้อง2คนนี้นะคะ เป็นผู้สูงอายุค่ะ อยู่กันตามลำพัง ใช้วิธีการเขียนป้ายขออาหารนะคะสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้เห็น แต่ว่ากลับไม่มีหน่วยงานเข้ามาเลยค่ะ เธอก็อาศัยหุงข้าวทำอาหารใช้วัตถุดิบที่เหลือในบ้าน มีเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ คอยช่วยเหลือค่ะ
พอดียายมีข้าวเย็นอยู่เมื่อตอนเมื่อวานเอามานึ่ง
ข้าวเย็น มีแก๊สให้เปิดแก๊ส
ค่ะแล้วก็ผัดผักกวางตุ้งกินกัน
อ๋อ ยังมีวัตถุดิบอยู่เอาที่เหลือๆมา
จ้าก็ยังใช้ได้ค่ะ
เลยพอได้กินตรงนั้นนะลูก
ยังได้อีกกี่วันคะเนี่ย
พอก็ยังได้อีก
2 วันไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ
ได้ 3 วันยังได้
น้อยคนที่ลำบากกว่ายายนะ
มีคนเอาน้ำมาให้
ค่ะ แต่เมื่อเช้ามันมีคนบ้านนั้นเลยเขาก็ต้มให้กล่องหนึ่งเขาจะให้2 กล่องยายบอกว่าเอากล่องเดียวพอ
เอากล่องเดียวพอได้แบ่งให้เพื่อนบ้าง
ค่ะ
แล้วไม่มีหน่วยไหนเขามาแจกอะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่ลงก็มาที่นั้นแหละว่าเขาเนี่ยไก่ไม้ติดร้องกลางคืน
ยังเลยยังไม่
เนี่ยค่ะ ก็พอที่จะช่วยเหลือตัวเองไปก่อน แล้วก็เพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ระหว่างทางเข้าไปถนนสายนี้ค่ะ ก็มีชาวบ้านมาหาแล้วก็น้ำดื่มสิ่งของจำเป็น เพื่อนำไปให้เพื่อนบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าก็ขาดการติดต่อไป ซึ่งจากการพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หลายคนพูดตรงกันเลยนะคะว่าการช่วยเหลือเฉพาะหน้าโดยเฉพาะอาหารน้ำดื่มยังไม่ทั่วถึง และการติดต่อหน่วยงานต่างๆ แทบทำไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ติดต่อตามหน่วยงานต่างๆก็คือ ก็
ตามช่องทางที่เขาให้ติดต่อแล้ว
ใช่ก็คือไม่มีการตอบรับกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
คือมีคนรับสายไหมหรือว่ายังไงอะคะ
เบอร์โทรที่ให้ไว้ก็บางเบอร์ของทหารอะไรเงี้ยก็ โทรไม่ติด
คือมันโทรไม่ติดแต่แรกเลยไม่ทันได้แจ้งเลยด้วยซ้ำ
ใช่แต่บางเพจเหมือนเพจที่เขาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ติดต่อไปแต่พวกมูลนิธิอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนประมาณว่า ช่วยเหลือผู้ป่วยก่อนอันนี้เข้าใจแต่อยากจะแบ่งเป็นสองส่วนบางส่วนคือเขาไม่มีอะไรกินจริงๆอย่างเงี้ย
ซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าวพบนะคะว่าหลังเกิดน้ำท่วมมีอาสาสมัคร แล้วก็มีการเปิดศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างพร้อมเพรียง แต่กลับไม่เป็นระบบนะคะ บางส่วนมีข้าวมีอาหาร แต่ว่าไม่สามารถส่งต่อในพื้นที่ได้ บางส่วนมีรถยกสูง มีเรือ แต่ว่ายังต้องรอหาอาหารค่ะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยไปไม่ทั่วถึง แล้วก็ไม่ทันการนะคะ ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.มีข้อสั่งการเร่งด่วน 7 ข้อ หนึ่งในนั้นก็คือการเปิดสายด่วนนิรภัย 1784 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองนะคะ รับแจ้งเหตุตลอด 24 ชั่วโมง แม้ว่าอธิบดีกรมจะสั่งการให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนขอความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเหตุต่างๆจากผู้ประสบภัย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับนะคะว่ามีจำนวนผู้ที่โทรมาขอความช่วยเหลือจำนวนมาก และไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ
ของผมมารับเรื่องประสานทางจังหวัดให้ได้ แต่จะแจ้งว่าแต่ไม่สามารถแจ้งได้นะครับว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเร็วหรือเร็วได้ขนาดไหนครับเพราะตอนนี้น้ำมันเชี่ยวมากในพื้นที่
อ๋อเหรอคะ
ไม่มีเรือเหตุเรือล่มด้วยครับในพื้นที่
ค่ะ แต่ว่าคือให้เขาโทรมาที่ 1784 ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ประสานต่อในพื้นที่ถูกไหมคะ
ได้ครับ หรือจะให้ผมรับเรื่องไว้ก่อนแล้วประสานให้ครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังสั่งการให้ทุกหน่วยงานค่ะ ปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว จัดเจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนและระดับน้ำและก็สภาพอากาศ แจ้งเตือนภัยระบบ cell broadcast อย่างรวดเร็วแล้วก็ครอบคลุมนะคะ ส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.เนี่ยค่ะ ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อดูแลประชาชน พร้อมประสานไปยังผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะนำเครื่องปั่นไฟไปเสริม แล้วก็นำรถโมบายจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปช่วยเสริม เพื่อให้ระบบการสื่อสารใช้งานได้ค่ะ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.แจ้งเตือนนะคะว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอังคาร ยังต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองเนื่องจากฝนตกหนักค่ะ ทั้งที่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ